เปิดตัวหวานเป็นเฟ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำหรับคู่ของต้น อาจกับเซนเมดก้าพิธีกรข่าวและดีเจสาวสวยคนเก่ง ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นจนเฟ้นคลับหลายคนพากันจับตามอง ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาต้นเซนได้ควงกันออกมาให้สัมภาษณ์ต้นซนเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน เซนตอนนี้เราคบกันเหมือนเพื่อนเราค่อยๆคุยกันเราทำงานด้วยกันเยอะเวลาเราทำงานที่คลื่นวิทยุเราจะผ่อนคลายมากขึ้นและมีคนที่เป็นเม่สื่ออ้อมพิยดาเราก็จัดแจงให้เขาทั้งคู่อยู่ชิปติดกันเพราะว่าต้องอยู่ข้างๆชิปกันคู่นี้เขาน่ารักนะ เปิดตัวหวานเป็นเฟ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำหรับคู่ของต้น อาจกับเซนเมดก้าพิธีกรข่าวและดีเจสาวสวยคนเก่ง ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นจนเฟ้นคลับหลายคนพากันจับตามอง ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาต้นเซนได้ควงกันออกมาให้สัมภาษณ์ต้นซนเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน เซนตอนนี้เราคบกันเหมือนเพื่อนเราค่อยๆคุยกันเราทำงานด้วยกันเยอะเวลาเราทำงานที่คลื่นวิทยุเราจะผ่อนคลายมากขึ้นและมีคนที่เป็นเม่สื่ออ้อมพิยดาเราก็จัดแจงให้เขาทั้งคู่อยู่ชิปติดกันเพราะว่าต้องอยู่ข้างๆชิปกันคู่นี้เขาน่ารักนะ